สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแกะการ์ด pokemon กันนะครับ ก็เป็น pokemon แบบกล่องการ์ดสี่สิบใบนะที่ผมซื้อมานะครับ นะก็เป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวก็จะแกะให้ดูเลยครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวไปเอาของเดี๋ยวไปเอากรรไกรก่อนครับ ก็เดี๋ยวเอากรรไกรหา ตัด ตัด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  ตัดไม่ได้ว่ะ ตั้งกล้องแป๊บ อย่างเงี้ยครับไปดูกันเลย ไปนะ โอ้กล่องเล็กอะหกสิบเก้ากว่าบาท เออ ไม่ได้ จับฝั่งนี้ดีกว่า จับไป ของปลอมแน่ไม่ใช่น่าจะไม่ใช่ของแท้ ของปลอมของแท้ที่ซื้อมา หกสิบเก้ากว่าบาทมีสี่กับสิบกว่าใบ ขาดหมดแล้ว เอามีอีก เสียวการ์ดพังอะ โอ้มาแล้ว อะไรนี้ มีแฮมเปล่าโอ้ กล่องโคตรเล็กเลย โอ้ โอ้การ์ดแถม ของแท้ปะเนี่ย ของปลอมชัวร์เลย โอ้ แพ็คมาอย่างดี รู้แล้วของปลอมเนี้ยถ้าเป็นของปลอมไม่ ไม่ใช่ค่ายแท้ แกะได้ละ โอ้ โอ้ เนี่ย โอ้เยอะมากเลย กันเยอะ เยอะกองกองกอง โอ้โอ้โห โอ้โห โอ้โห มีแต่ตัวดีดี โอ้โห โอ้ดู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  โอ้โห ถ้าเป็นของแท้จะโคตรโอ้โหเลยโอ้โหตัววีทั้งนั้นอ่ะ โอ้โหโอ้โห เอ๊ะเดี๋ยวนี่ดูเกียร์ได้ละ โอ้โห โอ้ โคตรคุ้มอ่ะแต่ไม่ใช่ของแท้อ่ะเออแต่ก็เอาไว้เล่นนะ ก็จบละโอ้แต่ ก็ดีอ่ะ เออ ของโคตรดีนะ ไม่รู้บางอันแท้เปล่าหรือปลอมทั้งคู่อะประมาณสิบสิบกว่าใบก็ขอจบ ก็ขอจบแค่นี้นะครับบาย